ดูดวงชาวราศีเมษรวยแรงดุสุดๆล่องเรือมาขนทอง โชคชะตาตกตำแหน่งเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา การมองการไกลถึงอนาคต ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้พบเจอกับสมบัติอันยิ่งใหญ่ บุญกุศลวาสนาเกรียงไกรยิ่งใหญ่ ได้เข้ามาจัดเต็ม สิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นในหัวมีแต่เมฆหมอก ครับ ในเหรียญเหยียบเอาไว้นะครับ ตกช่วงชะตาที่จะต้องประหยัดอดทนมัธยัสถ์ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษต้องเป็นกัปตันเรือผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าท่านไม่สามารถควบคุมเรือได้ท่านจะลำบาก เพราะว่าเรือนี้ได้ขนทองมาเต็มลำล่องเรือมาขนทองอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ให้ท่านทำอย่างไรให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์เล่นเพลงระดำกอง ปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ การที่ท่านจะได้รับข่าวดีเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย แต่ปัญหาต่างๆเข้ามาในลักษณะ ชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะได้ค้นพบพบเจอกับเพื่อนเก่าที่นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองมาสู่ตัวท่าน เตรียมตัว สับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเพราะว่ามนต์เสน่ห์เข้ามาจัดเต็มครับผมอะไรบางอย่างท่านมิควรที่จะต้องนะครับไปยุ่งเกี่ยวท่านก็อย่ายุ่งเกี่ยวนะครับจะทำให้ครอบครัวแตกหักเสียหายได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่โชคลาภเราพูดถึงเรื่องธุรกิจการงานการเงิน ท่านจะรวยแรงดุสุดๆล่องเรือมาขนทองแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ